ครับพี่น้องมื้อนี้เฮามา ถือว่าครั้งแรก <laughs> บุกบ้านดารา ป๊าดเบิ่งเฮามา
มันนี่คือว่างๆ
ป๊า ดเฮามานำกันเบิดติเนี่ย
มันนี่คือว่างๆมันมีหยังก็
หยัง ลืมหยังบ่บัด
ยังมาสิวต้อง
เฮาคือมานำกันได้
ยังว่า
ป๊าด
เอามันคือบางเนี่ยเอา
บ่ฮู้มีหยังปลิวออก
คือมีหยังอยู่นี่
บ่ฮู้ ของข่อยออกบ่
ของฉันกระเป๋านี่ปึ๊บโอเคจบ
ไปเบิ่งบ้านดาราเพิ่นแหน่ป่ะ
มันมีแต่คุณ
นี่แหละพี่น้องมากันอัดอูอยู่ บ่ทันได้ฮอดอันไสอยู่
ซั่นเอาไปใส่ของหัน
เข้าบ้านแล้ว โอ้
โอ้ยอันดีแต่ว่าซั่น
ป๊าดบ้านเพิ่นดีกว่าบ้านข่อยพู้นตั่วเดะ
ปลูกผักสวน
ปาดปาดเปดโปด
อันนี้หลังบ้านยังว่า อ่านมาให้หลังบ้าน
อันนี้หน้าบ้านหรือหลังบ้าน
เป็นทั้งสองอย่างแล้วนะ
บ่ ป๊าดขออนุญาตเด้อ พี่น้อง
มาพี่มาพี่
บ้านไก่
มากินข้าวสักวันจังไปก็ได้ตัว
ครั้งแรกบ้านไก่ย่างสร้างน้อยเอ้ามันบ่ไกลติ
บ่ไกลปานใด เอาไปฮอดตลาดนี่ก็เลี้ยวไปไหนฮอด
ปานใด
แม่นบอก
แม่น
ไปฮอดตลาดจักโล
12โอ้10เออ12โล
ดีครับ
เข้ามาต่อเข้ามา
แต่
ยายข่อยแล้วยังมักเจ้าอยู่
แม่น
มาเบิ่งต่อโชคดูนี่โจ
<laughs> ตายมาหาบ่แม่น
เคยเห็นบ่นี่พระเอกต่อโชคนี่
บ่แม่นดอก
ตัวจริงตัวจริง
บ่รู้
ตัวจริงสวัสดีครับ
ตัวจริงก็บ่ทันเห็นแล้วก็เห็นแต่อยู่นี่
ปาด
ผู้นี่เห็นว่าซุมื้อซุมื้อแม่เบิ่ง
คุณน่ะคุณนั่นเห็นบ่คุณน่ะ
คุณคุยคือ
โอ้ย
แม่นผู้ใดแม่นั่นน่ะเอา
เจ้ายายมานำ
ยายเราสิ
มา
จะได้ตนแท้
เพิ่นว่าเคยเห็นแต่ในเทวทัต
อืม
จะมาพาลูกพาหลานไปเล่นใส่จนว่าค่ำ
โอ้นี่เพิ่นเฮ็ดอิหยังไว้เนี่ย
ซุปแบบนี่
มี
อิหยังนี่น้ำยากระปุ่นนี่คือน้ำหลายแท้ปุ่นเนี่ยคือน้ำหลายแท้
ปน ปนปนปน ป๊า
เอาน้ำก่อนวะ
ด บ้านเพิ่นงามกว่าบ้านข่อยพุ่นตัวนี้
ไหว
บอกโคตรหลาย
เอาอีหลีตัวบ้านต่อโศกบ้านหลังน้อยๆ
มันเป็นเคยกับเธอผู้ซื้อตัวนี้
บ่ โอ้เพครัวเพิ่นอยู่พี่ ใส่เฮาสินอนใส่กล่องหม้องนี่บ่
บ้านหลังใหญ่แท้
ในบ้านหลังนี้
นี่ในห้องเรา นี่ห้องนี้
ไหนนี่บ่ของไก่ย่างอยู่นี่ติ
ข้าวสมบัตินี่เปิดเข้าไปนี่เขาเห็นสินบาทเลยเหมือนนั้นมาเบิร์
ป๊า ด บุกบ้านดารา
ใส่ดารา
ป๊าดคำบ่ทันได้ฮอดใส่อยู่เฮา
เออ
<laughs> จักว่าพาหมู่ข่อยไปไสกะดอกกะเดี้ย
คนอยู่
เร็วๆแน่
เอ้าบ่หกดอกแม่
หกอยู่
ผู้ใดนอนนี่ซั่นนี่
นอนเล่นยามมื้อเว็นแหม แม่นอนเล่น
โอ้บ้านไก่ย่างพี่น้อง ตลกไก่ย่าง
น้องเฟรมมาครั้งนี้ครั้งที่สองหรือเปล่า
ก็เทื่อแรกเด้นี่
เหรอ เอารอบนั้นไม่ได้มาด้วยเหรอ รอบมาเอาของ
บ่เอาหม้องหั้นเป็นอันนั้นไปอีกแต่ พี่น้อง ตั้งไปนำกันดู๋ดู๋แต่ว่าหั้งบ่ได้
ไปนี่แม่ยาย
มาบ้านมาซองเพิ่นจักเทื่อดอก พู้นน่ะเปิดไฟขึ้นแล้วบัดนี้
มันหนึ่งเลยได้เข่า
ฮะ
เรียกลูกหนึ่งเข่าแล้ว
แม่สิว่าสินึ่งข้าวแล้วมันหันได้ออกมา
โอ้
เอาคุกกี้มาฝาก
โอ้
คุกกี้ปีใหม่
อันยายเตะ
อันคุณยายได้นี่
คุณยายผู้เลี้ยงนี่แหละ
แม่บอยายผู้เลี้ยงอันอยู่ในห้อง
เอ้า
ยังแต่ลูก
อยู่จักคนนี่
เนี่ยเอายายผู้เลี้ยงยังแต่ลูกยังว่าอยู่ในห้อง
อันนี้คือ
อันนี้เป็นอัน
น้อง
ยายผู้เลี้ยงอัน เป็นแม่โซนที่เคยอยู่นำกันตะกี้อันนี้กับผู้นี้ไว้กับเลี้ยงคือกัน แต่ตะกี้นะอยู่นำยายนี่สองคนสมัยตะกี้นะ
เออ
มาที่นี่อันผู้นี้เพิ่นก็ไปอยู่อันกรุงเทพกรุงหยังนั้นว่าเพิ่นก็ย้ายมาอยู่บ้านนี้จะมาปลูกอยู่นี่สินะ
เออ
เพิ่นย้ายมาอยู่นำแฟนเพิ่นผัวพ่อตาเตียนะ
เออ
มาอยู่นี่กับน้าข่อย
มาเด้อผู้ใดผู้ใดอยากเป็นอันลูกไผ่บ้านนี้เด้อค่ะ
ปลาพระเออ
ก็มาอยู่นี่มานี่ผู้นี้มันก็เลยตายนี่จากนะ
โอ้
มักเค้กขนมอะไรบุ
เป็นหยัง
เป็นหยัง
หม้อเพิ่นหลาย
ซึ่งเป็นอยู่ดี
เพิ่นขายขนมได้ตะกี้สมัยโบราณเพิ่นหาบขายตัวละ50 ตังค์
เป็นสาว
จะเป็นนางเอกหมอลำนางเอกหมอลำเก่าได้หนิแม่
คลิปยังแม่แล้วงามอยู่น่ะ
เย็นมาแม่ลูก
เออเออ
ต้นฉบับต้มเส้น
บ่แม่น
ต้มเส้นอยู่อีก
โอ้ยผู้หนึ่งติ
อีกผู้นึงผู้น้อง เอาเก้าอี้ให้แม่แล้วนั่งแม่
พ่อเพิ่นคุยว่าสั่น
เออ
แม่ก็ได้ต้ม
มาตำแซ่บเด้
โอ้ บ่ไกลดอกงานเฮามื้อนี้
เอาละบาด
ถ่ายแม่ลงเด้เนี่ยสิได้เห็นเจ้าของเด้บัดนี้
โอ้ยถ่ายพนา
งามแล้วล่ะ
ผู้งามผู้งามตอนแต่เป็นสาวแห่งสิคัก
เอาเก้าอี้มา
อันนี้คุณยายนะครับ
ยายสั่งหนูว่าย่างหนูได้สดด้านกับร้านเช่า
มีแต่หัวควรล่ะ
นอนตีห้า
ตื่นแต่แม่ ยายปูลูกนั่นไล่สดได้แล้ว
นอนตีห้าตื่น6 โมงแลงเอากินข้าวเช้าทุ่มหนึงเหนียวมันเป็น
ปวดเนาะไปตื่น6 โมงแรกนั้นเขาตื่นบ่ายโมง
เออ
อืม
คันว่าอีนี่หลีเพิ่นบ่ตื่น
นอนบ่หลีนอนบ่หลับแหม่เดิกแหม่
ใส่ก็ถือให้มุก
แม่บ่ผู้งามแม่ออกไป
คือว่าทานนี่
เสียหมู่ข่อยนอนใส่ก็กระย่าง
นี่ดิ
ใส่
ไปแล้วได้นี่
บ่มีหม่องนอนแล้วเฮ็ดจังไดล่ะ
เต้ปาดเปิดได้อยู่ติปาดเพิ่นเฮ็ดแปลนแล้ว
ห้องคอยได้นี่นี่ล่ะห้องคอยนอน
โอ้มันกว้างบักคักปาดนอนได้สิ
พามานอนนี่ล่ะมื้ออื่นแม่เขามานอนนี่ได้อมื้ออื่นน่ะ
ปาดโอ้ยโอเคเลย
จัดผ้าห่มผ้า
ปาดอันนี้ผู้เดียวเลยนี่
เรียบร้อยมันสิหนาวบ่
ก็นี่ก็แม่ยายปุกสายชนข่อยก็นอนล่างก็ได้ ปาดอุ้ยห้องกว้างเนาะ อันนี่แหละพี่น้องครับ
สมบัติละลายหลาย
มื้ออื่นเฮาลำแล้วงานอยู่เนี่ยไม่ไกลบ้านไก่ย่างเราก็มานอนนี่ก่อนแล้วตื่นแล้วค่อยไป
ประมาณบ่ายๆ
เราค่อยไป ขอนแก่น
สารกลางพรุ่งนี้เข้าเมืองพี่น้องมืออย่าลืมซื้อบัตรซื้อบัตรตอนนี้ยังทันนะครับบัตรเหมา3
เออ
วันใช่ไหมเหมา 3 วันราคาเท่าไหร่นะ
ใช่ เมื่อใดแน่
เท่าไหร่นะเหมา3 วัน
บ่ฮู้
แม่บัตร3 วันเท่าไหร่นะ
199
199พี่น้องตกมือละ70กว่าบาทพี่วางสั่น
คือบ่ คือบ่ทำการบ้านแหน่
วันก็ว่าคุกกี้มาฝาก
เท่ากับบัตร
นี่ดี
บ่รู้ว่าเขาเบิ่งแต่คิวงานเขาบ่ได้เบิ่ง
เอาเกือบไปใส่
หม้องหลับหม้องนอนเฮาสิมานอนนี่
เกือบไปใส่ได้หมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เฮาสิเฮ็ดอิหยังนี่เฮาสิกินข้าวติหรือเฮ็ดอิหยัง
กินไปปั้นกินสักข้างเกือบว่ากำลังกินเขา
ไป เออจักหน่อยเฮาก็ต้องไปต่อ
ฉันเมื่อยแอเรีย
ตอนนี้ ป๊าดข้อยก็คิดว่า
เพิ่นเห็นเหยียบเบรกว่าสั่น
แม่งเหยียบอีก
<laughs> เฮามาด้วยกันได้จั่งใดเอ้า
เอาถ้าปลากระป๋องก็บ่จมจักเที่ยได้ล่ะหนู
ติ
เออคือป๋องหน่อยทออย่างนี้ ปลากระยังอยู่ฮอดสามโตพุ่น
ติ เอามันอันนั้นก็ปลากระป๋อง
ค่ะ แต่ว่ามันต้องมีถุงหยังปิวล่ะแต่ว่าเคยได้ยินเสียงปอกแปลกนึงอย่าว่าถุงขนมกูเด้อสู
<laughs>
ว่าเคยได้ยินเสียงปอกแปลกอีหลี
ว่ามันสปิวขึ้นแม่
เนาะขนมก็สิปิวว่ะ
ก็บ่แน่
บ่ผิวดอก
มันคือเป็นว่างๆของหันสิแต่มันเต็มอยู่
แล้วหันในอัน อาจารย์มึงอันเฮียนมึงซ่าน
เออ
เอาเบิ่งให้ลูกแน่
เราเด้อ
เอามาหยัง
กูเอ้ย
โอ
ตาย้
ป้า
ปูตินี่
เบื่อมันนอนทั้งหลายหมองแท้
ปู
แน่ตาย
เอาเพิ่นเอามาแกมาให้เฮามานอนมื้ออื่น
นอนแท้ แม่นผัวหน่อยนอนดีเนาะ
เพิ่น เพิ่นเพิ่น
เด็กมาเบิ่งหยังนี่
เพิ่นตั้ง
จะมาเห็นคือแต่แม่
นี่ล่ะป่วน
เบิดกันบ่
เฮ็ดหยังก็คือกว่าหมู่เนาะ นั่น
เออโอ้ยมาเฒ่ากัน
เฮียนซ่านบ้านซองคนก็ดีอยู่
นั่น
เออ
ปูทรงติ
เอาไปเห็นเกือบอะไรวะ
เออปูส้ม
บ่กูนี่ส่งเอง
โอ้ติ
กลับไปใส่เดิม
เออ
ว่านปูเทียม
โอ้ย
โอ้ยปูหยังมาโตแตก
มาซอกคักซอกแหน่แต่
อู้ย คือบ่เซาเล่นง่ายบ่มุกนี่
บ่มันไม่หัวอยู่
เอ้า
เล่นยามไหนก็หัวยามนั้นแม่นี่ข่อยขอซะเด้อนี่แม่มื้ออื่นกู
ไปเฮ็ด
อีหยังล่ะ
เจ้าสิเอาไปหยัง
เอานี่นี่ตะเกียงนี่
เอาไปหยัง
ไปอันนั้นลองมือ หายากยาก อันนี้
มุงลวด
เออมุงลวดนี่หายากอีหลีไป
มาหาของ
ร่อนมือร่อนมือ
โอ้ย มันเหมือนที่จะสั่น
โอ้ยหมอนมันมาโอ้ยหมดบาด
แน่ ว้า
นี่แนวกูอยากได้เนี่ย
เอ อๆๆ
มันเป็นลายสวยแท้
อุ้ย อีหลี
แม่นไก่ย่างเลาอ้างข้อยอยู่
อีหลี ฉันว่าฉันสิบูชาอยู่260พุ่น
ออนไลน์นี่คืองาม
โอ้ยเอาเลยล่ะ
อันหนึ่งเลยติ
ลายคืองามแท้
เอออีหลีนี่แหละของฝากเฮา
แม่นต้องได้ผู้ละอัน
ได้นี่งามกว่า
พอดีละเบิดตู้พอดี
ปั่นบ่ฮู้จักยายปลูกสิเว้ากับยายปลูกพะนะ
ผู้ใดล่ะว่า
เออ
หวัดดี
พู้นน่ะพี่น้อง
แม่หนูกำลังสิลักหมอนเยี่ยนสร้างน้อยนี่
พู้นน่ะงามงามหมอนน่ะ พี่น้อง
งามโพดแม่คนไปทำบุญเบิดอัน
โอ
เอาดิ
นี้
้ย